สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะฮะอัดมีรถตักล้อยางนะครับของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด นะครับลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับอ่า ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด นะแน่นอน ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย เนี่ยก็จะมาพร้อมกับบุ้งกีที่มีขนาดบุ้งกี หนึ่งจุดสอง คิวนะครับลูกค้าครับนี่ตามนี้เลยนะฮะขนาดบุ้งกี หนึ่งจุดสอง คิวนะครับนี่นะฮะรุ่นใหม่นะรุ่น เจ็ด เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่นะครับลูกค้าครับเพราะว่ารุ่น เจ็ด ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใหม่นะครับกว่ารถที่ขายที่ศูนย์ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์ตอนนี้เนี่ยไปอีกหนึ่งรุ่นนะฮะใหม่กว่ารถศูนย์หนึ่งรุ่นเพราะว่าที่ศูนย์ KOMATSU บ้านเราเนี่ยยังขายแค่ตัวรุ่น หก อยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น เจ็ด นะฮะแน่นอนใหม่กว่านะฮะและก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยลูกค้าครับรูปทรง body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโฉมใหม่นะครับลูกค้าครับสังเกตได้ง่ายเลยด้านหลังเนี่ยนะฮะจะมีความโค้งมนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะดูมีมิติดู modern ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่รุ่นใหม่นะฮะแล้วก็เครื่องเนี่ยก็เป็น minor change ด้วยนะฮะเป็นตัวซีเรียสใหม่ขึ้นมานะครับนี่ก็ถือว่าจะทำงานได้ไวยิ่งขึ้นตอบสนองไวขึ้นแล้วก็ประหยัดยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆเลยนะฮะเบอร์ยางก็จะแน่นอนนะเป็นเบอร์ยาง สิบหกจุดเก้า ยี่สิบสี่ นะฮะตามไซส์ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย ทั่วไปเลยนะครับคันนี้นะครับนี่แขนสวยๆนะฮะรอยร้าวรอยดำเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่มีนะครับนี่บุกี้ก็ให้ดูไปแล้วนะฮะ หนึ่งจุดสอง คิวนะครับนี่นะฮะสภาพรอบคันนะครับสวยๆเลยตัวลงตัวรถเนี่ยเลี่ยมดีมากๆนะลูกค้าครับรอยผุรอยสนิมเนี่ยไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับนี่ตามสไตล์รถรุ่นใหม่ปีใหม่นะครับ KOMATSU นะฮะ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย ตีตาด้านข้างแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเปิดดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็รหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะจะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับนี่ สวยๆนะครับ อ่าอันนี้เนี่ยเป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะครับลูกค้าครับนี่ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย นะฮะสวยๆหล่อๆเลยพัดลมด้านหลังก็แน่นอนนะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีมาตั้งแต่รุ่น ห้า แล้วนะครับรุ่น เจ็ด ก็ยังคงใช้ตัวนี้นะฮะเป็นความเร็วออโต้เลยนะฮะถ้าเกิดเครื่องร้อนเยอะเนี่ยก็จะหมุนเร็วขึ้นออโต้นะฮะถ้าเกิดเครื่องไม่ค่อยร้อนก็จะค่อยๆ drop ความเร็วไปเองนะครับนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะฮะ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย นะครับอ่ะเปิดดูฝั่งนี้กันหน่อยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งเทอร์โบของเขานะครับ นะครับตามสายรุ่นใหม่นะฮะสภาพเครื่องเนี่ยจะแห้งๆสวยๆเลยนะครับลูกค้าครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะนี่ห หล่อๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูเกียร์กันหน่อยในส่วนของเกียร์เนี่ยตามสไตล์ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่นใหม่นะฮะเขาจะใช้งานเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะฮะหรือว่าระบบเกียร์ hydrostatic นั่นเองอ่าใช้ปั๊มไฮดรอลิกเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนนะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าการใช้งานของเขาเนี่ยสำหรับเจ้าพวกตระกูลเกียร์ปั๊มทั้งหลายนะฮะจะใช้งานได้ง่ายมากๆเพราะว่าเขาขับใช้งานเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับอ่าเหมือนรถกระบะนะเหมือนรถเก๋งหรือว่าถ้าเกิดเทียบกันง่ายๆกับเครื่องจักรเนี่ยก็เหมือนรถโฟล์คลิฟต์นะฮะผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวเป็นเกียร์ออโต้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูสภาพลูกเกียร์ใกล้ๆกันนะครับก่อนจะขึ้นไปลองขับนะฮะ นี่นะฮะเกียร์ปั๊มหน้าตาอย่างนี้นะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็แห้งๆสวยๆเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับคันนี้นะครับกิ๊บๆเลยโอลงโอลิงสายเสริมไม่มีรั่วไม่มีแตกนะครับโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับมานะฮะถึงจุดไคลแม็กซ์นะครับนี่นะฮะสภาพด้านบนหน้าตาประมาณนี้บอร์ดตีโลโก้ KOMATSU แบบนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับ หล่อนะครับคันนี้นะครับ control เป็น control เดียวตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะขึ้นลงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็นความหงายนะครับ control ก็ทำงานได้นิ่มดีมากตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับอ่ะกดตัวให้ดูนะครับ นี่นะฮะไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะครับนี่นะฮะปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงดีมากๆนะฮะจังหวะยกแขนเนี่ยก็นิ่มนะฮะแล้วก็ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับอ่าพร้อมลุยนะครับบอกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันในส่วนของเกียร์นะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปด้านล่างนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะนี่ เอส เอ็น อาร์ นะฮะการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะฮะเดินหน้าผลักหน้าถอยหลังดึงลงหลังนะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่นะฮะเขาใช้ปั๊มไฮดรอลิกเข้ามาช่วยขับนะฮะพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราใส่เกียร์เฉยๆเนี่ยนะฮะรถจะไม่ไหลนะครับลูกค้าครับอ่านี่นะฮะไม่ได้เหยียบเบรกนะครับรถไม่ไหลนะครับเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของเราก่อนนะฮะเกียร์ถึงจะทำงานนะครับเพราะว่าคันเร่งของเราเนี่ยสำหรับเจ้าพวกตระกูลเกียร์ปั๊มเนี่ยคันเร่งเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับวาล์วเปิดปิดน้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเหยียบคันเร่งเนี่ยวาล์วน้ำมันถึงจะเปิดนะฮะแล้วพอวาล์วน้ำมันเปิดเนี่ยเกียร์ถึงจะทำงานนั่นเองนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่เหยียบคันเร่งนะฮะวาล์วน้ำมันไม่เปิดเกียร์ไม่ทำงานนะครับไม่ไหลนะครับนี่นะฮะอ่าเวลาใช้งานก็คือใส่เกียร์นะครับแล้วก็เหยียบไปได้เลยนะครับนี่นะฮะพอเหยียบปุ๊บเขาก็จะพุ่งไปแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็บอกได้เลยว่าพวกเกียร์ปั๊มพวกนี้เนี่ยนะฮะ ขึ้นชื่อของขึ้นชื่อของเขาเนี่ยคือเรื่องความไวนะฮะ speed ในการทำงานของเขานั่นเองนะครับพวกนี้เนี่ย speed ต้นนะฮะความเร็วความไวในการทำงานของรอบเกียร์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างไวนะฮะอ่าทำงานไวนะฮะเกียร์เนี่ยแรงนะครับเหยียบปั๊บเนี่ยนะฮะเหยียบปุ๊บเนี่ยมาปั๊บนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบปั๊บนะฮะปื๊ดมาเลยนะครับไม่ต้องรอรอบอะไรนานนะครับอ่าอันนี้ก็คือข้อดีของเกียร์ปั๊มนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหารถรุ่นใหม่นะครับลูกค้าครับต้องการ speed ต้นไวๆทำงานไวๆแข่งกับเวลาเนี่ยบอกได้เลยว่าพวกตระกูลรุ่นใหม่ที่เป็นเกียร์ปั๊มเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่ นะฮะปื๊ดไวนะครับเหยียบทีพุ่งปูดเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ความคล่องตัวของพวกเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยมีสูงมากนะลูกค้าครับเนี่ยคล่องตัว ขับนิ่มนะฮะขับมันขับสบายขับทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะพวกนี้นะครับแล้วก็เวลาจังหวะที่เราผ่อนคันเร่งเนี่ยลูกค้าครับเขาจะชะลอความเร็วไปในตัวด้วยนะครับเนี่ยนะฮะเหยียบไปปุ๊บพอผมผ่อนคันเร่งปั๊บนะฮะเขาจะชะลอแล้วก็เบรกให้รถเนี่ยหยุดอยู่กับที่ไปเองนะครับนี่อันนี้คือข้อดีของเกียร์ปั๊มนะฮะเป็นเอกลักษณ์เลยไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะฮะเบรกนี่แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับนอกจากว่าฉุกเฉินจริงๆถึงจะได้ใช้นะครับเนี่ยนะฮะเพราะว่าเราเหยียบไปนะฮะแล้วเรายกคันเร่งขึ้นผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะเบรกไปเองนะครับนี่นะฮะอย่างที่บอกคันเร่งเหมือนวาล์วเปิดปิดน้ำมันนะฮะพอเราผ่อนคันเร่งปุ๊บวาล์วน้ำมันค่อยปิดรถก็จะเบรกไปเองนะครับนี่ถือว่าดีมากๆระบบนี้นะครับอ่าขับได้สบายมากๆนะครับบอกเลยนะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว WA หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะครับ WA หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด คันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะครับละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นปั๊มเครื่องนะฮะตัวกงตัวเกียร์ของเขาเนี่ยแห้งดีหมดเลยที่สำคัญแรงดีหมดเลยด้วยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับอ่าแล้วก็ค่าตัวของเขานะตัวนี้เนี่ยไม่แพงนะฮะอยู่แค่ล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี้กับตัวKOMATSU WA หนึ่งร้อย รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ